당신이 지쳐서
ผมเทเนอร์ EL ครับ ฉายาของผมคือไอดอลแห่งวงการร้องเพลง แล้วก็เคยได้ฉายาไอดอลแห่งวงการคลาสสิกด้วยนะครับ ผมฟังฉายานั้นอย่างมีความสุข แล้วก็ทำงานไปครับ มีคนซุบซิบ หมอนี่บ้าไปแล้ว สงสัยที่บ้านล้มละลาย สงสัยเสียงหายไป มีหลายเหตุผลที่มันไม่ใช่จากเสียงปรบมือ และเสียงชื่นชมที่ผมเคยได้รับ กลายเป็นคำซุบซิบ และการที่โดนคนชี้ครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ปกติ รู้สึกเสียดายมาก ตอนแรกผมเสียใจมากเลยนะครับ สำหรับผมเวทีคือความฝันเสมอครับ สวัสดีครับ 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 จะเห็นรูขุมขนหมดไหมครับเนี่ย ขอลองแบบนี้หน่อยนะครับ ทำไมครับ อ๋อ ถ้ากล้องคุณภาพดีก็จะเห็นรูขุมขนหมดไม่ใช่เหรอครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์ EL ครับ ยินดีที่ได้พบนะครับ
주님을 만났네. 옷자락에서 전해지는
ผมร้องเพลงตั้งแต่ประถมครับ แล้วก็เข้าเรียนมัธยมปลายทางศิลปะ แล้วก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัยศิลปะแห่งชาติเกาหลีที่ถือว่าดีที่สุดของเกาหลีเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ไปเรียนต่อที่อิตาลีครับ ได้เข้าเรียนที่สถาบันดนตรีแห่งชาติมิลานโนเวอร์ดิด้วยคะแนนสูงสุดเลยล่ะครับ และผมก็ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันระดับนานาชาติหลายครั้ง ผมได้เห็นผลลัพธ์จากการตั้งใจเรียนของผมเยอะมาก
이 자리에 잠든 게 아니라
ผมแสดงเยอะมาก ได้ค่าแสดง ได้ค่าสอนเยอะมากเลยนะครับ ผมกลายเป็นคนที่มีรายได้ต่อปีใกล้ๆ 6 ล้านบาทครับ
눈빛 되어 곡식이여
ผมทำอาชีพ2อย่างก็เลยมีนามบัตร2อันครับ นามบัตรแรกก็เป็นนามบัตรนักร้องครับ เขียนไว้ว่าเทรนเนอร์ EL ครับ
테너 EL이라고 써 있고요.
ส่วนอีกอันก็คือเข็มกลัดนี้ครับ ผมทำงานโดยมีตำแหน่งชารอนโรสมาสเตอร์ครับ ว้าว อ๋อ เอาให้มันชัดเจนกว่านี้นะ และให้อ่อนโยนกว่านี้ ราจู นะ อืม
선생님께서 되게 유명하셨어요. 선생님께 이제 레슨을 받기 위해서 많은 사람들이 줄을 섰었어요. Elle 선생님 제자로 들어와서 다 아시는 서울대, 연대, 이대, 한예종 등등 정말 좋은 대학교에 들어간 친구들도 많았고.
ผมก็สับสนมาก คนนี้มองผมยังไงกันเนี่ยเขาดูถูกผมเหรอ ผมคิดหนักมากเลยนะครับ จริงๆนะ ผมรู้สึกสับสนมากครับ ผมไม่เคยคิดจะทำอะโทมี่เลยแม้แต่น้อยครับ ทำไมล่ะ เพราะอะไรล่ะครับ สำหรับผมนะครับ ขายตรงคือศัตรูของมนุษยชาติครับ <laughs> ก็วางกลยุทธ์สิ ก็แต่พูดเรื่องอะโทมี่อะถ้าฉันพาไปเจอแม่ แม่ฉันก็คงจะปฏิเสธ แม่เคยทำขายตรงอื่นมาก่อนนะ เขามีค่ารักษายอดและแรกเข้า ก็เลยไม่สำเร็จ ใช่ไหมครับ แม่เข้าใจแบบแผนขายตรงก่อนหน้าก็เลยคิดว่าแม่จะปฏิเสธทันที แต่ดันเคลิ้มตามนะสิโธ่ถ้าคนอื่นใครสักคนมาแนะนำอะโทมี่กับผม
정말
ผมคงจะปฏิเสธเลย
두 번 생각도 안 해보고 안 한다고 했을 텐데
ไม่ต้องคิดถึงสองรอบนะครับ แต่ว่านี่คือแม่
세상에서 가장 믿을 수 있는
แม่เป็นคนที่ผมเชื่อถือได้ที่สุด
엄마가 나한테 전해주는 거니까.
ในโลกใบนี้
성악은 이렇게 나이가 들면 못하고 또 그렇게 요새 젊은 세대들이 자꾸 올라오는데 무궁무진히 일자리가 있을 것도 연주 자리가 있을 것도 아니고.
누군가 널 위하여 누군가 기도
แม่ได้มองถึงอนาคต
내다보 시고
ที่ไกลของผม
목 소리가
เสียงของผม
약해지고
อ่อนแอลง
노래를
แม่กังวลถึงตอนที่ผมจะร้องเพลงไม่ได้นะครับ ธุรกิจอะโทมี่เป็นงานใหม่ ผมเลยมีความคาดหวังที่จะได้ลองท้าทายครับ และผมก็เชื่อว่าผมจะทำได้ดีด้วยนะครับ ถ้าผมได้ทำอะโทมี่พร้อมกับดนตรีที่ผมทำมาถึงตอนนี้ ผมคิดว่าอนาคตจะต้องสวยงามมากแน่ครับ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ราบรื่นครับ ตอนที่บอกว่าผมจะเริ่มทำอะโทมี่ คนหลายคนก็เป็นห่วงผม แล้วก็มีสายตาที่มองไม่ดีเยอะมากเลยล่ะครับ เพราะมุมมองต่อ network marketing ไม่ดี คนก็เลยคิดว่าผมโดนใครล้างสมอง โดนใครยุให้ทำ เพราะมาทำงานที่ไม่เคยคิดจะทำมาก่อน แล้วก็จะเอางานนั้นมาชวนคนอื่นทำด้วยกัน ทำให้มีคนที่มองไปในทางที่ไม่ดีเยอะมากเลยล่ะครับ
찬송 예수 인도하셨네. 영영 부를 나의 찬송 예수 인도하셨네.
ไม่ว่าคนอื่นจะพูดยังไง แต่ผมก็มองว่านี่เป็นทางที่เหมาะกับผมครับ ดังนั้นผมก็เลยทำธุรกิจอะโทมี่ไปด้วย แล้วก็ยังตั้งใจร้องเพลงอย่างที่เคยครับ
만 바라봅니다.
รู้สึกดีกว่าเมื่อวาน100 เท่าเลย <laughs> ให้โน้ตมาเมื่อวาน ผมอัดเพลงสรรเสริญที่ผมชอบร้องตลอด กะจะให้เป็นของขวัญวันที่แม่อายุครบ 70 ครับ สวัสดีครับ โอ้มาแล้วเหรอ พี่ โอ้โห ว้าว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ใช่ครับ อุตส่าห์มาถึงที่เลย ต้องมาสิครับเพื่อพี่ต้องมาอยู่แล้ว เขาเป็นเทรนเนอร์ที่ดังมากเลยครับตัวเอกรายการ
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับ
Phantom Singer ชื่ออาเซกวนครับ
โอ้
สวัสดีครับผมเลยนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Camminerò estate inverno.
เวลาผ่านไปยังไงก็ยังเปล่งเสียงได้เหมือนเดิม
อ๋อ
ทำไมพี่ถึงร้องเพลงได้เก่งแบบนี้เนอะ
เฮ้ย นี่ก็ชมเกินไปแล้ว
ชมฉันทุกทีเลยนะนายเนี่ย
세권이는요, 굉장히 저하고 음악적인 얘기도 많이 하고요.
เซกอนเขาคุยเรื่องดนตรีกับผมเยอะ มากคุยเรื่องอนาคตเยอะมากด้วยครับ
미래에 대한 얘기도 많이 하고요.
ก็เลยทำให้ได้คุยเรื่องอะโทมี่ไปด้วยได้เลย
그러다 보니까 고요. 제가 애터미를 하는 거에 대해서 굉장히 긍정적이고
เขาค่อน ข้างมองโลกแง่บวก มองเรื่องที่ผมทำอะโท มี่ดีครับ
좋게 생각하시는 것 같아요. 야, 공기 좋다.
อากาศดีจังใช่ไหม
그지?
มีที่แบบนี้ด้วยพี่ ถ้าเป็นผมตอนที่กำลังโฟกัสที่การร้องเพลง แล้วให้มาเริ่มต้นกับงานใหม่ มันน่าจะลำบากมากเลยนะครับพี่ แล้วงานอื่นก็ดันเป็น Network Marketing อีก ขายตรงอะแถมยังมีภาพลักษณ์คนดังอยู่แล้วอีกอะเนาะ น่าจะลำบากมาก ไม่แน่ใจว่าพี่มีอะไรรู้สึกลำบากไหมครับ สิ่งที่รู้สึกเสียใจ มากที่สุดอย่างนั้นใช่ไหม ฉันคิดว่าคนนี้เป็นพวกฉัน ก็เลยไปหาจะชวนทำอะโทมี่ แต่รู้สึกว่าเขาทำกับฉันเหมือนเป็นพ่อค้าเร่ยังไงอย่างนั้นเลย เขาไม่ได้ตั้งใจฟังที่ฉันพูด เขากำลังไม่สนใจฉัน ตอนที่รู้สึกแบบนี้นะ มันลำบากมากเลย รู้ไหม เฮ้ย คงจะลำบากมากเลยเนาะ ใครๆก็มองว่าเขากำลังไปได้ด้วยดีกับการร้องเพลงอนาคตสดใสมาก จู่ๆมาทำ network marketing ทำไมล่ะ มาทำทำไมกัน คงไม่ใช่แค่ผม แต่นักร้องคนอื่นก็คงจะรู้สึกว่าทำไม เขามาทำอันนี้ครับ เพราะอะไรกัน คนรอบตัวถ้ามีใครทำงานแบบนี้ คนอื่นก็จะมีอคติ พยายามเลี่ยงและพยายามไม่เจอไงครับ แต่ผมจำได้ว่า ผมอยากเป็นกำลังใจให้เขา อยากช่วยเขาครับ ผมพร้อมจะ support เขาเสมอเลยครับ พอโควิดระบาด คนที่ร้องเพลงสถานการณ์แย่ขนาดไหน ก็มีความกลัวว่าพรุ่งนี้ฉันจะมีชีวิตอยู่ยังไงครับ งานผมไปได้ด้วยดี และงานนี้จะไปได้ดีตลอด แต่ว่าพอเจอโควิด ผมก็เลยสัมผัสได้ว่ามันไม่ตลอดกาลครับ ยินดีที่ได้พบกับทุกคนนะครับชาลโลสมาสเตอร์ซนยองจินครับ อะโทมี่อาจจะเป็นความหวังเดียวที่มีได้ตอนที่เราลำบาก แต่สำหรับคนที่มีชีวิตมั่นคงในระดับหนึ่งอย่างผม ถ้าเลือกอะโทมี่ ผมก็รู้สึกได้เลยว่า ไม่ว่าจะเจอความลำบากแค่ไหน เจอวิกฤตแค่ไหนอะโทมี่ก็จะเป็นอาวุธที่ใหญ่ที่สุดที่สามารถเอาชนะได้ ผมไม่ได้ตั้งอะโทมี่เป็นเป้าหมายความสำเร็จ แต่มองว่าอะโทมี่คือเครื่องมือที่จะคอยช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ ที่จะทำให้ความฝันของผมที่ฝันว่ายังยืนอยู่บนเวทีได้ ถึงแม้จะมีอายุแล้วเป็นจริงได้ครับ สวัสดีครับทุกคน บงจียา สวัสดีครับ บงจียา สวัสดีครับ สวัสดีครับ นักธุรกิจที่บราซิลทุกคนตั้งใจทำธุรกิจมาก และทำได้ดีมาก ผมได้ยินข่าวแบบนี้ทุกวันเลยล่ะครับ ไม่ต้องกังวลไปนะครับว่าเราเป็นมือใหม่ในอะโทมี่ <laughs> เพราะผมเคยโลดแล่นที่ต่างประเทศมาก่อน เลยทำให้รู้สึกว่าอะโทมี่มันแคบ ต้องทำธุรกิจ global ถึงจะสามารถสำเร็จในอะโทมี่ได้อย่างรวดเร็วครับ ก็เลยทำธุรกิจ global เอาสิ่งที่ฝันมาทำให้เป็นจริงนั่นเองนะครับ <laughs> อ๋อตอนนี้เกาหลีเป็นฤดูหนาวแต่บราซิลอบอุ่นมากเลยนะครับ
Please put your hands together for Mr. E.L.
ยินดีที่ได้พบทุกคนนะครับ ชาลโลสมาสเตอร์ซนยองจินครับ
한국 문화에
เขาเปรียบเทียบผมเป็นดอกไม้แห่งวัฒนธรรมเกาหลี เป็นไอดอลเขาชอบผมมากเลยครับ ผมคิดว่าความสามารถของผมที่มีเป็นประโยชน์กับธุรกิจที่ต่างประเทศมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
Obrigada.
내게도 견딜 수 없는 슬픈 날들이 있었죠. 더 이상 갈 곳이 없는.
절망의 끝에
ผมเป็นนักร้องที่มีความกังวลเยอะมากครับ แต่พอทำอะโทมี่ผมก็เปลี่ยนเป็นนักร้องที่มองโลกแง่บวก นักร้องที่สามารถดูแลคนอื่นได้ในอนาคต ผมคิดว่าผมสามารถเป็นนักร้องที่ปลอบประโลม ช่วยเหลือคนที่ลำบากได้ครับ การที่ผมได้เป็นนักร้องที่สามารถส่งเสียงแห่งความหวัง และการปลอบโยนให้กับคนที่ทำอะโทมี่ทั่วโลกได้ คือความฝันและเป้าหมายของผมครับ
I see 어떤 시련도 두렵지 않죠. I fly, I see the world. 거대한 세상 넘을 수 있는 날개가 있다는 것.